สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์ซื้อหมึกดำมาจากร้านน้องหญิงปากน้ำปราณนะคะ เป็นร้านของฝากค่ะ เพื่อนๆไปแวะไปซื้อได้นะคะ ของราคาไม่แพงราคาย่อมเยาค่ะ ร้านน้องหญิงปากน้ำปราณนะคะ นี่ค่ะ หมึกดำเคลียร์ซื้อมาแล้วเคลียร์ก็จะทอดเลย ทอดไม่ต้องล้างนะ ไม่ต้องล้างน้ำเพราะว่าเอ่อของของร้านเขาว่าไม่เค็ม กินเนี่ยพอดีเลย อร่อย กินกับข้าวเหนียว กินกับส้มตำแซ่บหลาย ตำถั่วตำแตง ตำมะละกอแซ่บแก้มค่ะ นี่ค่ะ ก็ตั้งน้ำมันเลย แล้วเราก็เอาหมึกดำลงไปเลย คือทอดไฟอ่อนนะ ไม่ต้องทอดนาน เอาไปคั่ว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 ให้เขาเหลืองๆก็โอเคใช้ได้ เพราะว่าถ้าทอดนานเกินอ่ะ มันจะขม มันจะขม ไฟอ่อนๆเลย นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟกินกับส้มตำได้เลยค่ะ